สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความเป็นตัวตนมาเจาะลึกลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในวันที่14กันนะคะ ว่านิสัยจริงๆแล้วของคุณเป็นยังไง บางทีคุณอาจจะตกใจก็ได้ หรือว่าไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ว่าตัวคุณก็เป็นแบบนี้ กับณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิตค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คือลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในวันที่14เนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างในลุคภายนอกของคุณนะคะ ค่อนข้างมีความเชื่อถือ น่าเชื่อถือพูดอะไรไปเนี่ย ก็จะมีแต่คนเชื่อ โดยเฉพาะกับเรื่องอะไรที่มันดูวิชาการ พอพูดไปไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่คือเชื่อไว้ก่อนนะคนฟังอะนะคะ เพราะว่าตัวคุณเองอะค่ะลักษณะของคุณอะดูเป็นคนที่ไม่โกหกอะนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ น่ารัก น่าคบ แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่อ่อนหวาน ซื่อสัตย์แล้วก็ขี้เกรงใจพอสมควรเลยทีเดียวนะคะสำหรับชาววันที่14 ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่เกิดวันที่14เนี่ยก็จะดีมากๆเลย เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่รู้ใจ คือชาววันที่14จะเป็นคนที่รู้ใจเพื่อน เพราะว่าตัวคุณเป็นคนช่างสังเกตนะคะ โอเค ทีนี้ลักษณะนิสัยของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครมาสั่งหรือว่าบงการให้คุณทำอะไรเยอะแยะมากมายนะคะคุณก็จะ หงุดหงิดได้เหมือนกัน จะแปลงร่างได้เหมือนกันนะคะ จริงๆ คือทั้งที่ก่อนหน้านี้คือช่างเอาอกเอาใจ เป็นคนปากหวานอ่อนหวานนะคะ แต่ว่าบางทีอะถ้าเกิดว่ามาเยอะกับคนวันที่14มากจนเกินไปอะค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่ามันชักเยอะเกินไปแล้วนะ นี่ฉันแบบพยายามอดทนเต็มที่แล้วนะ อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูเพิ่มนะคะกับลักษณะนิสัยของคนวันที่14ค่ะ สำหรับชาววันที่14เองเนี่ย บางครั้งนะคะ คุณอาจจะ ล้มเลิกอะไรได้โดยง่าย สมมุติว่า คิดอยากจะทำแบบนี้ สมมติคิดอยากจะเดินทางไปหาของกินที่เยาวราช สมมติตัวคุณอยู่เชียงใหม่ มันก็ไกลไปเนาะ เอาเป็นว่าคือสมมุติถ้าเกิดแบบคุณอยู่เชียงใหม่เนี่ยแล้วคุณอยากจะมาหาของกินเยาวราชบางทีอ่ะถ้าคุณอยากจะมาจริงๆนะคะคุณก็ฉันวางแผนแล้วว่าต้องนั่งเครื่องบินยังไงลงยังไงนอนกี่วันไปเยาวราชอะไรไปยังไงแต่พอถึงเวลาเข้าจริงๆอะค่ะคุณอาจจะล้มเลิกไปโดยที่โอ้ไม่ไปละคิดแล้วมันเหนื่อย อย่างนั้นนะคะก็เป็นไปได้เหมือนกันแล้วก็ชาววันที่14เองนะคะมักจะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้ค่ะ คุณน่ะจะชอบ เข้าไปไหว้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆโดยเฉพาะตามศาลเจ้าหรืออะไรต่างๆนานาอะไรแบบนี้ค่ะชอบเข้าไปแต่ให้ระมัดระวังการบนบานศาลกล่าวเพราะบางทีเนี่ยคุณพูดคุณขออะไรไปแล้วลืมคือขอเราได้นะลืมแก้หรือว่าลืมไปเลยว่าไปขอตรงนี้เอาไว้อะค่ะให้ระมัดระวังด้วยกับคำสัญญากับคำแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าได้นะจะมาทำแบบนี้ให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ระมัดระวังด้านนี้นะคะแล้วก็ตัวชาววันที่14เองอะค่ะคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ไว้ใจคนยาก แต่ถ้าเกิดว่าไว้ใจแล้วอะก็คือบทจะง่ายก็คือง่ายเลยถ้าเกิดว่าโดนหลอกก็จะถูกหลอกจากคนที่คุณไว้ใจนั่นแหละ นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่ตัวคุณนะคะเป็นคนมองโลกในแง่ดีด้วยดังนั้นน่ะก็เลยอาจจะโดนหลอกง่ายนิดนึงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งของชาววันที่14เนี่ยคุณมี ความสามารถในการจูงใจคนน่ะได้เก่งมากวิธีการพูดหรือแบบพูดโน้มน้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็อาจจะเห็นชาววันที่14เนาะ ในบทบาทของการขายหรือว่าการ present งานหรือว่าการนำเสนองานอะไรแบบเนี้ยจะเป็นส่วนใหญ่นะอ่ะพอพูดเรื่องงานแล้วอ่ะก็ขอพูดเรื่องงานตรงๆเลยแล้วกันนะคะสำหรับชาววันที่14เองอะค่ะ ตัวคุณน่ะถ้าในรูปแบบของงานค่ะคุณน่ะจะเป็นคนเก็บงานมาคิดมาเครียด ถึงแม้ว่าเลิกงานแล้วอะสมองคุณก็ยังไม่เลิกก็ยังคงคิดเรื่องงานอยู่ดังนั้นให้ระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะมันจะไปส่งผลกับในเรื่องของสุขภาพเนาะแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนที่ถนัดอาจจะมีพรสวรรค์โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ก็คือการซ่อมแซมแก้ไข ตัวอย่างเช่นงาน DIY สมมุติอะไรพังแล้วคุณแก้ได้คุณดัดแปลงได้ DIY ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบนั้นช่วยคอมเมนต์มานะคะว่าใช่หรือเปล่าหรือว่างานอดิเรกของคุณคืออะไรบางทีคุณอาจจะชอบงานอดิเรกของคุณอาจจะชอบในเรื่องของการแก้ไขแบบซ่อมแซมก็ได้นะคะทีนี้ในเรื่องของงานอีกอย่างหนึ่งอะตัวคุณเองอะเป็นคนที่ชอบจัดการงานให้มันเสร็จลุล่วงไปในทันทีทันใดอะค่ะคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่ามันมีงานและคุณสามารถทำให้มันเสร็จได้อะคุณก็จะสบายใจจะได้ไม่ต้องเอาเก็บงานมาคิดในหัวอีกอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นงานที่ถนัดของคุณนะคะก็จะเป็นแนวแบบนี้แหละหรือว่าเป็นงานที่ ทำอะไรแล้วมันสามารถจบได้ในครั้งเดียวหรือว่ารับผิดชอบให้การรับผิดชอบมาแล้วมันจบในเวลาที่กำหนดอะไรเงี้ยค่ะคุณจะค่อนข้างชอบมากกว่า ทำงานไปแล้วแบบไม่รู้ว่ามันจะจบสิ้นเมื่อไหร่ นะคะ แล้วก็งานช่างคุณชาววันที่14เนี่ยอาจจะเป็นแนววิศวกรเป็นช่างเทคนิคเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางโดยใช้ฝีมือของตัวคุณนะคะอันนี้ก็ดีเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะชาววันที่14เองก็เหมาะกับการเป็นนักวิชาการเหมือนกันเพราะว่าลุคของคุณนะมันดูน่าเชื่อถือมากแล้วยิ่งแบบพอมาเป็นนักวิชาการโอ้โหความน่าเชื่อถือก็คือคูณ2เข้าไปเลยนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องครอบครัวของชาววันที่14กันบ้างค่ะ สำหรับคนวันที่14เองอ่ะคุณมักจะหงุดหงิดหรือว่าใส่อารมณ์กับคนในครอบครัวเยอะไปหน่อยนะอันนี้ให้ระมัดระวังด้วยจริงๆแล้วครอบครัวไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะเพียงแต่ว่าในเรื่องของอารมณ์ให้ระมัดระวังอารมณ์ของคุณก็แล้วกันนะคะนอกนั้นก็คือรักใคร่กันดีมีความสุข happy enjoy eating นะคะ อีกงานอีกอย่างหนึ่งที่คุณชอบนะคะคุณอาจจะเป็น feel ของการแบบชอบทำอาหารทำขนมอะไรแบบเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะเวลาว่างๆหรือว่าอาจจะเป็นอาชีพเสริมอะไรแบบเนี้ยของคุณก็ได้ค่ะทีนี้เรามาดู ในเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีกับตัวคุณอะคุณรู้สึกว่าเฮ้ยตัวคุณเป็นแบบนี้นะ หัวข้อนี้ก็คอมเมนต์ได้นะคะว่าใช่ไม่ใช่ตรงไม่ตรงยังไงเนาะสำหรับตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าคุณชอบที่จะมีภาระมีความรับผิดชอบคุณชอบที่จะได้รับมอบหมายอะไรให้มันแบบเป็นชิ้นเป็นอันอะแล้วสามารถทำมันได้อย่างสำเร็จคือคุณแอบเป็นจอมบงการนิดๆนะคุณชอบแบบว่าถ้าเกิดว่า ถ้ามีใครแบบฟังตามที่คุณบอกค่ะคุณก็จะบอกอย่างนั้นอย่างนี้คือคุณเป็นคนชอบสั่งชอบสอนชอบชี้แนะนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่อารมณ์เหมือนแบบบริวารรุ่นน้องหรือว่าเป็นลูกน้องหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาเชื่อฟังคุณคุณจะรักมากเป็นพิเศษเลย คุณจะเอ็นดูมากเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ทางนี้ทางนั้นถึงแม้ว่าบางครั้งอะค่ะ ด้วยอายุหรืออะไรต่างๆคุณอาจจะอายุมากแล้วอะไรเงี้ยแต่บางครั้งบางโมเมนต์คุณอาจจะชอบอะไรที่มันเป็นของเด็กๆตัวอย่างเช่นโมเดลนะโมเดลเล็กๆน่ารักหรืออะไรบางอย่างที่มันจริงๆแล้วเด็กเล่นน่ะแต่คุณก็ยังชอบอยู่ยังชอบเล่นอย่างเช่นพวกสลามอย่างเงี้ยมากดกดบีบบีบแล้วก็มันก็เพลินดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็น feel นั้นนะคะทีนี้อย่างเรื่องสุขภาพเรามาพูดถึงเรื่องสุขภาพนิดนึงในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันที่14เองเนี่ยสุขภาพก็ให้ระมัดระวังปอดคือคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นหวัดง่ายภูมิแพ้เนาะนอนดึกโอ้ยตายแล้วพูดไม่ชัด นอนดึกนะคะ แล้วก็ แต่คุณโชคดีตรงที่ถ้าเกิดว่าคุณไปหาหมอหรืออะไรเงี้ยคุณจะเสมอนะคุณจะได้เจอคุณหมอที่ดีนะคะในการรักษาแบบใจดีกับคุณอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะคะการคิดมากอะไรเงี้ยเท่านั้นเองนะคะสำหรับในเรื่องของสุขภาพทีนี้เรามาดูเรื่องความรักค่ะความรักเนี่ยเขาบอกว่ารสนิยมของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง กล้าได้กล้าเสียกับเรื่อง ความรัก มันจะกล้าได้กล้าเสียยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเริ่มต้นจากคนโสดค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คุณ คือด้วยความที่ตัวคุณนะคะคุณเป็นคนใจกว้างข้อหนึ่งคุณเป็นคนใจกว้างพอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนอะในความคิดของคุณตอนที่คุณโสดนะคะคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นคู่ชีวิตเป็นคนที่ดีนั่นแหละแบบพร้อมสนับสนุน support หรืออะไรแบบเนี้ย แต่ในเรื่องอีกด้านหนึ่งคือคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าแฟนอะอาจจะออกไปหา ไปยังไงดีอะคืออาจจะออกไปหานอกบ้านอะ ไป ซื้อกินอะไรแบบเนี้ยค่ะ กำลังคิดอยู่ว่า YouTube ให้พูดหรือเปล่าก็น่าจะให้พูดได้นะอย่างนั้นนะคุณคิดว่าคุณใจกว้างพอคุณใจกว้างในเรื่องนี้มากพอแต่เอาเข้าจริงๆแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะพอคุณมีคู่แล้วอ่ะมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่พอคุณโสดอ่ะคุณมักจะมีความคิดแบบนี้ เพราะคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันทำให้ชีวิตคู่ของคุณมัน happy อะไรแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนที่คุณมีคู่แล้วคุณจะยังคงคิดแบบนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวพูดถึงคนโสดก่อนยังพูดไม่จบเลย สำหรับคนโสดเนี่ยคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ไว้อย่างที่บอกคือไว้ใจคนยากแต่พอไว้ใจคนแล้วอะค่ะ คุณจะเชื่อทุกอย่างเลยดังนั้นก็ให้ระมัดระวังคนที่เข้ามาให้ดูดีๆก่อนที่คุณจะไว้ใจทั้งหมดแบบ 100% นะคะโอเคทีนี้เรามาดูคนที่มีคู่แล้วค่ะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วคุณเป็นคนขี้งอนพอสมควรแล้วก็เป็นคนที่ ขี้งอนพอสมควรนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงระหว่างที่คุณมีแฟนนะคุณค่อนข้างที่จะหลงแฟนหนักมากแล้วก็ติดแฟนหนักมากดังนั้นย้อนกลับมาสำหรับคนโสดเนาะ ในเรื่องของการที่จะปล่อยให้คู่ของคุณหรือแฟนของคุณอะ ไปอะไรแบบนี้ค่ะไปซุกซนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็รู้สึกว่า อาจจะเป็นไปได้ยาก <laughs> เพราะว่าคุณเป็นคนขี้งอนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดแบบมันเกิดขึ้นจริงๆอะค่ะคุณก็รู้สึกแบบมันก็ทำใจได้คุณก็เข้าใจแหละแต่คุณคงไม่ให้เขาออกไปหรอกนะคะก็คงจะโกรธหรืออะไรเงี้ยแน่นอนเพราะว่าเป็นคนหลงคือถ้าเกิดอยากได้แบบไหนก็บอกมาอะไรแบบนี้เลยนะสำหรับชาววันที่14นะคะก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะคะ ว่าใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงคะ สามารถดูได้ตลอดเลยนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเพื่อนที่เกิดวันไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูวันนั้นได้ค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะฝากกด subscribe ให้ณัฏฐ์ด้วยค่ะหรือว่าฟังแล้วรู้สึกแบบโดนใจก็ฝากกดถูกใจนะคะแล้วก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ด้วยนะคะแล้วก็ในช่องของณัฏฐ์เนี่ยยังมีคลิปอื่นๆเกี่ยวข้องกับการดูดวงอีกมากมายนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ